วันนี้อยู่ที่บางคล้านะครับผมมาปลูกป่าครับ ฝนเพิ่งจะตกนะครับ นี่นะแปลงนี้กำลังทำการปักไม้หลักอยู่นะครับ แต่พอปักไม้หลักเสร็จแล้วเราก็จะปลูก ตามหลักไม้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยตามหลักไม้ที่เราปักไว้นะ มันก็จะทำงานง่ายครับ เนี่ยนะครับ วิธีการปักไม้นะครับนี่ถ้าไม่ได้ ร่ำเรียนมานี่ปักไม่ได้นะครับ
มือจะพังแล้ว
อันนี้จะเป็นต้นอ่า อันนี้คือต้นพยุงนะครับ
อันนี้ต้นต้นรัก
เห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือต้น ขี้ขาวนะครับ อ่ะงงละสิงงละสิ ของกวาวครับผม
อ๋อ
อันนี้ต้นตะเคียนนะครับ ตะเคียน นี่นะครับ มียมหอมมีประดู่นะครับอันนี้เป็นพยุงไหหลำ แล้วก็ อันนี้ต้นฝาง นี่ต้นสักนะครับ ก็จะเป็นยางนามะฮอกกานีนะครับแล้วก็ชิงชัน พยุงประดู่ป่ามะค่าโมง
มหา
แล้วก็มหาดกระบากกระบก แล้วก็อีกสองสามอย่างครับผม <laughs> นี่นั่นนี่คือต้นพันธุ์ที่มาปลูกนะ นี่นะครับนี่หลุมที่เราเจาะขึ้นมาใช่ไหม อ้าวแจกแจกคนละใบคนละใบ เอาแจกกันแจกกันคนละใบคนละใบ นี่นะครับเคล็ดลับความสำเร็จ สวบเข้าไป โอเคครับ ตอนนี้ก็ นี่เดี๋ยวใส่ปุ๋ยนะครับปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ปุ๋ย ตัวนี้เป็นสูตรเสมอนะครับ เอาผสมกันนะ ฝนตกแล้ว เดี๋ยวปุ๋ยก็จะซึมลงไปนะครับต้นไม้ก็จะติดไวขึ้นนะครับ เนี่ยครับอย่าง อย่างช่วงปลูกใหม่นะครับก็จะ ใส่ปุ๋ยนะครับแต่ว่ายังยังยังใส่ไม่แบบว่า ไม่ถึงกับเยอะมากนะ เพราะว่าเราต้องการแค่ให้ต้นไม้แบบว่า ตั้งตัวก่อนนะถ้าใส่ปุ๋ยเยอะก็ อาจจะมีโอกาสตายได้ครับ <laughs> นะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวฝนตกน้ำก็ไหลซึมลงไปครับผม